สาม อาชีพเสริมมนุษย์เงินเดือนทำเงินได้ง่ายๆ มีอะไรบ้างคลิปนี้อาจารย์เกียรติจะมาเล่าให้ฟังครับ สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ เดี๋ยวนี้นะเราเนี่ยมีรายได้เพียงช่องทางเดียวไม่เพียงพอแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องมีรายได้เพิ่มหลายๆช่องทางเพื่อความมั่นคง แล้วก็ เพื่อการมีรายได้เพิ่มให้กับพวกเรานะครับ แต่จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีช่องทางที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ และเราก็สามารถทำได้นะครับ ช่องทางที่หนึ่งครับที่อาจารย์เกียรติอยากจะแนะนำนั่นก็คือการที่เราใช้ช่องทางออนไลน์นะครับในการที่จะขายของขายสินค้าต่างๆได้มากมายนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราสามารถนำสินค้าเนี่ยไปขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marketplace หรือตัวโซเชียลครับ สินค้าก็มีเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหนังสืออาหารเสริมเครื่องสำอางนะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวนะครับ หรือผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เทคโนโลยีมือถือสมาร์ทโฟนต่างๆ ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ครับเป็นอาชีพที่มนุษย์เงินเดือนครับสามารถไปต่อยอดและสร้างรายได้ได้นะครับอาชีพที่สองครับนั่นก็คือการที่เราเป็นฟรีแลนซ์นะใช้ทักษะความสามารถที่เรามีนะครับไม่ว่าเป็นหน้าที่หลักนะครับหรือเป็นหน้าที่รองที่เราชอบ ยกตัวอย่างเช่นครับท่านอาจจะเป็นพนักงานบัญชีอยู่นะครับช่วงหลังเลิกงานช่วงเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะรับจ็อบในการที่จะดูแลในเรื่องของการทำบัญชีนะครับท่านที่มีความถนัดทางด้านการทำกราฟิกครับก็สามารถเขียนกราฟิกได้เขียนบทความต่างๆนะครับเหล่านี้ครับก็เป็นอาชีพฟรีแลนซ์ที่ท่านสามารถเริ่มต้นได้นะครับและก็สามารถสร้างรายได้จากที่บ้านได้ด้วยนะครับไม่ต้องไปที่ไหน ส่วนอาชีพที่สามนะครับเป็นอาชีพยอดฮิตนะครับลงทุนศูนย์บาทอีกเช่นกันนะครับนั่นก็คือเราเองนะฮะเป็นนายหน้าให้กับ TikTok ครับ TikTok เองมันมีแพลตฟอร์มนะครับมีช่องทางในการที่จะขายสินค้าท่านไม่ต้องซื้อสินค้านะครับเราเพียงแค่ทำคลิปแนะนำสินค้านะครับเช่นสินค้าที่มีเราอยู่มีอยู่ในบ้านนะครับก็นำมารีวิวนะครับแล้วก็ติดตะกร้าคนซื้อไปท่านก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับง่ายๆแบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับและถ้าท่านนะครับสนใจที่อยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับลองเลือกสามวิธีนี้ไปประกอบการตัดสินใจนะครับและโดยเฉพาะท่านที่สนใจอยากจะขายของบน TikTok นะครับเดี๋ยวผมแนบลิงก์ตะกร้าไว้ให้นะครับมีคู่มือในการที่จะเริ่มต้นขายสินค้าเป็นนายหน้าใน TikTok นะครับแล้วพบกับคลิปดีๆจากช่องอาจารย์เกียรติและน้องน้ำตาลในคลิปถัดๆไปครับ